ໄປຕົ້ມທາງນັ້ນເອື້ອຍລອຍບໍ່? ເປີດແລ້ວຕິ?
ໂອ້ຍ ກູບໍ່ໄດ້ປິດເລີຍເຮີ້ຍ.
ມັນເທ່ມາກ.
ນັ່ງເຝົ້າຫາບນ້ຳເຂົ້າສວນອ້ອຍ.
ສະບາຍດີເດີເນາະ ສະບາຍດີເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ສະບາຍດີຕອນຄ່ຳພີ່ນ້ອງ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງສາວວັນ ลั่นทุ่งເດີເນາະທຸກຄົນ. ຕອນນີ້ເຮົາກຳລັງຊິຕົ້ມບັກກະໂລນີ ບ້ານສາວວັນເອີ້ນບັກກະໂລນີ ແຕ່ວ່າຝັ່ງໄທບໍ່ຮູ້ເອີ້ນຫຍັງ ແຕ່ວ່າໄທສະຫວັນນະເຂດເຂົາເຈົ້າຈະເອີ້ນນຸຍ ອັນນີ້ຕົ້ມນຸຍ. ເຮົາຊິຈຽວຫົວຜັກບົວໃສ່ໃຫ້ມັນຫອມພີ່ນ້ອງ.
ຈ້າ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ມາເດີ ມາກິນຕົ້ມໄສ້ໄກ່ເຫຼືອງ.
<laughs> ບ້ານເຮົາ
ໄສ້ໄກ່ໃຫຍ່
ມາເອີ້ນໄສ້ໄກ່.
ຕົວເຂົາບັກມອນຕະກີ້ໃສ່ຕົ້ມໄສ້ໄກ່ ເຂົາບໍ່ຢາກ ເຂົາວ່າອີຫຍັງໄສ້ໄກ່ ຕະກີ້ເຂົາບໍ່ໄດ້ກິນໄດ້ ໄປຫາຍຕະວິດແຕ່ຍັງນ້ອຍ.
ເຂົາໄດ້ກໍບໍ່ໄດ້ກິນແຕ່ດົນແລ້ວໄດ໋ ເຮົາວ່າອັນ
ບັດໄດ້ກິນແລ້ວຫຍາມເຮີ້ຍ.
ມື້ແລງນະມາກິນອັນດຽວແລ້ວເຂົາວ່າອີຫຍັງຄືບັກກະໂລນີ ພີ່ນ້ອງ. ອັນມື້ນີ້ສາວວັນບໍ່ໄດ້ລົງຄລິບເລີຍເນາະ ລົງຕັ້ງແຕ່ຄລິບໜຶ່ງຕອນເຊົ້າ ແລ້ວກໍໄປຫາໝໍມາ ແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຄລິບເລີຍ. ມື້ເຊົ້ານີ້ຊິເລົ່າສູ່ຟັງ ສາວວັນຕື່ນນອນມາຕອນ 4 ໂມງເຊົ້າ ມາເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳ ມາເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳ ແລະມາຮອດຫ້ອງນ້ຳພໍດີປິດປະຕູ ກຳລັງເປີດໄຟແຫຼະ ບູບໄປເລີຍ ບໍ່ຮູ້ອີ່ຫຍັງ. ເປີດໄຟແລ້ວ ແລ້ວກໍບໍ່ຮູ້ສຶກຊ້ຳວ່າມັນລົ້ມແບບໃດ ອີ່ຫຍັງ ມັນລົງແຮງສ່ຳໃດຫັ້ນນະ. ແຕ່ວ່າຕອນມືນຕາຂຶ້ນມາອີກເທື່ອໜຶ່ງ ແລ້ວກໍຖັງນ້ຳນະມັນຂວ້ຳມາ ມາຜົມນີ້ນະປຽກເບິດເລີຍ. ກໍເຮົານອນແລ້ວເຮົາບໍ່ໄດ້ມັດຜົມເນາະ ແລ້ວຜົມມັນກໍຫົວຊຸ່ມຊື່ນແນວນີ້ແຫຼະ ແຕ່ວ່າໜ້ານະມັນແນບລົງກັບພື້ນ ຂ້າງນີ້ນະ ວັດພື້ນກັບຄາງ ເຂົ່າສາວວັນກໍອັນນັ້ນ ເຂົ່າມັນຊ້ຳ ແລ້ວກໍອັນນີ້ທີ່ມັນລົ້ມຢູ່ຄອນມື້ວານ ແລ້ວມັນໜັກຫົວຂ້າງໜຶ່ງ ບັດທີນີ້ແລ້ວກໍປວດເບິດຂະໂມງຕາ ແລ້ວກໍມານອນຢູ່ຖຽງຈົນສວຍເນາະ. ຕອນໄປຢາມກົບ ຕຸ້ມກົບຕອນເຊົ້ານະ ກະມັນກະມຶນໆນະ ຫາກຍ່າງໄປ. ປ້າ ຊາມມັນຊິກອບເນາະ. ແລ້ວກະອັນ ຫຼັງຈາກນັ້ນມາແຕ່ຢາມຕຸ້ມກົບລົງຄລິບໜຶ່ງໄດ້ ແລ້ວກະມາກິນເຂົ້າເຊົ້າ ແລ້ວກະໄປຫາໝໍ ໄປຫາໝໍມາ ແລ້ວກະກິນຢາ ແລ້ວກະແບບນອນພັກຜ່ອນ. ໝໍເຂົາກໍວ່າປະມານວ່າ ກໍບໍ່ໃຫ້ນອນເດິກນີ້ແຫຼະ ປະມານວ່າພັກຜ່ອນໃຫ້ພຽງພໍ ແລ້ວກະຕິດຕາມອາການເບິ່ງເຈົ້າຂອງ ເພາະວ່າໝໍຢູ່ໃນບ້ານເນາະ ເຮົາບໍ່ໄດ້ໄປກວດແບບນັ້ນ. ລາວມີຄລີນິກໃນເຮືອນຢູ່ ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ເອັກຊະເຣອີ່ຫຍັງຕ່າງໆນານາຫັ້ນນະ. ແຕ່ວ່າກະດູກອີ່ຫຍັງກໍບໍ່ໄດ້ແຕກດອກເນາະ ຕາມຫົວ ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ມັນກະ ຫົວນະມັນຍັງໜັກໆຢູ່.
ນອນໄປນອນຢູ່ຕູບ ຊິມານອນຍ່າງຢູ່ຕຽງກໍບໍ່ນອນ.
ບໍ່ໄດ້ຍ່າງເດ້.
เอาถ่านใส่เตาแล้วก็ย่าง
เฮาสินึ่งเสื้อดำเอาโปะหัวกับขา มาขึ้นมาแต่ขวัญแล้วก็ลุกไปนอนหัดแล้วก็นอนเลย คือนอนกอดแท้แม่ อันนี้แหละเนาะทุกคนแล้วมื้อนี้ก็คือแบบก็พักผ่อนแล้วก็บอกเออเมื่อแล้วก็นอนพักผ่อนเด้อเราก็นอนให้มันครบ8 ชั่วโมง แล้วก็เอายาให้ ก็ย้านแบบสมองอย่างนี้แล้วก็ย้านให้มันได้กระทบกระเทือนแต่ว่าหัวมันบ่ได้โขกเพราะว่าหนามันหับแทนเด้ กับคาง แล้วก็ ให้ติดตามอาการเบิ่งเจ้าของถ้ามันเป็นแบบใดอิหยังคือต้องไปหาหมออีกรอบหนึ่งอะเนาะ เรื่องของวันนี้ค่ะเกิดขึ้นมื้อเช้านี่เว้ยคือทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวแฮงก็บ่ได้มีไผเห็นเด้4 โมงเช้านะผู้ใดสิมาเห็นปกติซอนก็บ่เคยตื่น4 โมงนะ ลุกมาแล้วก็ไปเลยเลยไปลุกเองได้แล้วก็ย่างมาเพียงพอดีอีแม่ลุกนึ่งข้าวตอนเช้านะ ฮะ คัดแขนคัดขาเด้ บอลหล่ม
ขยะขยะ
บ่แขนนะมันถือบอลเฮาล้มอะนะแต่เมื่อวานนี่ อันนี้คือมักกะโรนีกับอันเฮาต้มน้ำซุปกระดูกหมูเด้อทุกคนโอ้จะเป็นประมาณนี่
ว่าน้อยบ่บาดไม่ได้มัน
ปลาเต็มหม้อเลยแม่
แต่มันก็สิอืดคือกันนะ
นี่ ใส่กระดูกหมูจ้าทุกคน
กระดูกหมูก็เบิดโคย
แล้วก็ใส่กระเทียมหอมเจียวที่เราเตรียมไว้ลงไป
ใส่สิหอมแบบนี้หาไปเลย
หอมๆ ใส่หอม ผักชีลงไปพี่น้องนี่ ก็เรียบร้อย
หอมกระบุอุปยะ
ก็พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ ได้เวลาเสิร์ฟจ้า น้ำนี่ใส่เพื่อสดพี่น้องมันนิ่มแล้วซ้อนลวกต่างหากเนาะอันนี้เราก็ปรุงน้ำมันแล้วก็เอามาลง
คันไผมักเหนียวๆนั่นหวานใส่กัน ต้มกระดูกหมูเลยนะลงโลด
แล้วมันก็สิเป็นเอเละอยู่บ่
บ่มัก ต้องล้างยางมันออก ข้าวเปียกคือกัน
เสร็จแล้วค่ะ ถ้าแต่คนมาค่ะ ขึ้นมาเด้อขึ้นมาเด้อปี๊บโถ
ตัวสำเกลือหมู
<laughs> น้ำท่วมทงตักเอาไว้อีก
แซ่บไปแล้วเป็น
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ ไต่ไฟโคมมาแล้วปะลี
อ่านมาใส่หนอกขวดกะปิ
พี่น้องเอามันมืดบ่เห็นหุ่งเนาะ
เป็นแต่ย่านงูหั่นแหละมันไก่ปลาอ้อยหก
หนูนะเฮ้ย
ดอกไฟในนี่นะกระต่ายพี่น้องนี่
แล้วบัก
มื้อนี้นะสิมีสองวงเด้อ
ซีมก่อนเด้อ ซีมก่อน
วงหนึ่งนะอยู่เทียงสวร วงนี้นะอยู่เทียงสวรรค์ต้ม อันนี้นะซื้อมาตั้งแต่
ซีมเฮ้ยซีมบอกกะปิ
เท่าใดเดือนที่แล้ว แต่ว่าก็สิได้ต้มพี่น้องแต่มันก็เข้ากับบรรยากาศนะ
บีบลงเลย
สดแบบนี้กับบรรยากาศลมหนาว
กินตัวอย่างที่ก่อน
อุ่นๆ
อย่ากินมันบ่ได้แซ่บดอก มันบ่ได้เป็นตะกิน
บีบลงเลยนะคะมังนาวนะ
จังหวัด
อันนี้
อย่างอ้วน
กินตอนนี้ยังทันดีกว่าขึ้นลูกขึ้นมากินตอนเที่ยงคืน
แต่มาแรงบ่กินคืนลูกไม้
<laughs> เดี๋ยวแล้วตี 2เที่ยงคืนนะมากิน
หนึ่งสองห้อง นอนบ่หลับเลย
เด้อไผบ่เผ็ด
กัดบักเผ็ดนำทุกคน
บ้านนู้นต้มข้าวเปรียบ
บ้านนั้นต้มข้าวเปียก อันนี้ต้มบักกะโรนี
ว่าสิต้มแต่เว้นแล้วแต่ช่วยเลยบ่อ่อน
ว่าเสียตั้งแต่เที่ยง
ก็เลยยาก
อันนี้
อีแม่ก็เลยบอกว่ามาต้มตอน
สิเฮ็ดของกินจุ
ไม่ได้เลย
ค่ำ
ไม่เธออาบน้ำบ่ จิแล้ว
ทางนี้ยังบ่ได้อาบน้ำ
เฮาก็บ่ได้อาบ
นั่งแล้ว
จาง
พอ
เรียกกะปินะ
อ่ะกะปิจะมี
อย่ากินเค็มหลายเบิดแล้วแหละหมักไข่ล้างด่างเบิดเห็นบ่ คนเหือนไก่ อีแม่เจ้าหายเราเลยห่อสมนะ เอ้ยเอาไปปิ้งไปห่อสมในตู้เย็นอีแม่เฮ็ด ว่าแม่นเกลือขวมใส่เป็นกระปุก เพิ่นผู้เฮ็ดก็ยังบ่กินเลยเฮ็ดแล้วแล้วมันเค็ม
อันนั้นน่ะอย่าไปปิ้งฉันไปปิ้งแห้งนักหนาจักแล้วเราหมักเค็ม
อันเล่านะพอดีถึงโคนะแม่เอามาแล้วนะ
สงสัย
เฮ้ยเลยมาหาไปแล้วไปที่มันแน่
หมูผัดบ่เป็นตา นี่เปิดเอาไหมเอ้ย
กูจะมาไปกูอยากขบายตัวเองกินไม่ได้แล้วไหม มันอยากบอกเลยเนาะ
เหนื่อยเอามาลา
ซีมเฮ็ดกินไม่แต่ว่าจ่างจ่างเฮ้ยแบบมากินแล้วมันเค็ม
แน่นอนแล้วก่อน
กูเฮ็ดแห้งเด้จื้อซื่อๆอยู่
พอดีแต่กินกันยังนะ
ในร่มมันนะเฮ้ย
อีแม่น่ะล่ะสมก็เค็มสิหลอดก็เค็ม
บ่ขางมาพี่ทั้งผู้เออ
สรุปแล้วไปน้ำกันเป็น
คน ที่เฮ็ดจางน่ะกินเค็ม
ตัวยังถามบอกไม่หาแล้ว
บัดคนเฮ็ดเค็มผัดอัน คนที่กินเค็มๆบัดเฮ็ดจาง
เฮ้ยกินดิบแล้วพอดีบ่
อ่ะใส่กี่ดิบนะพอดีเนี่ย
หมูผมไปจะกิน
หมูผัดบ่เป็นตากินดิบมันแปลกๆ
บ่มันจะ
มันเป็นเป็ด
เอาข้าวมาต้วยดู
เขาเป็นหนึ่งแล้วเหรอ มาก่อนแล้ว
ได้กัดบักเผ็ดดิบใส่สมผักเสียนมายอม
อืม
ตะกี้เพิ่นมักเบิ่งคลิปเด้ <laughs> ก็แม่เจี๊ยบเพิ่นอยากสมผักเสียน
ไม่โคตรใหญ่ๆเลยยันตัวบกล้าแหง
กัดบักเผ็ดเป็นหมากเผ็ดจนอยากตายไป
มีใช้ข้าวคนไปหนึ่งนะ
นี่ติ๊บนึ่งหายได้ติ๊บตัวนั้นบริโจกเลย
นี่
อุ่นเขาเย็นเขา
อ่ะ
แข็ง
ตัวนี้หน่อยเนี่ย ไปอยู่กับอยากครีม
บ่ดอกแกะของจริง
เต็มเพิ่นว่า
มันไปกะซิม
อันนั้นสมหมู ห่อใส่บอกยมมันแทะเนาะใส่ไหม เออเราก็ใส่อยู่
มันก็แล้วไอ้เละอยู่จ้ะ
แล้วพี่บ้าบ่
ซูนหมื่นติ
ไม่จะเด้งเขาซื้อเนี่ย
น่ะแล้ว
บ่แค่ดอกครีม
ไปสิกะกินดิบมาสู่
อะกูย
เนี่ย
ดีพักเลย
ไปปิ้งมันเค็มยังวะ
ซีมเบิ่งก่อนคำหนึ่งแล้วก็ไปปิ้ง
ซีมเบิ่งก่อนนะมาลามันเค็มแห้งอยู่ ลองซีมเบิ่ง เออมันเหลวว่ะมันคือเหลว
เจ้าเขาวะ เจ้า
เป็นน้ำหมูแหละ
จักเล็บมือเนี่ยจะปัดอยู่
คันปิ้งก็จะไป
บ่กล้ากินดิบเยอะ
เค็มไหม
เจ้าเลยมาเห็นเจ้า
ไปบ่มีบ่
มีไปอันนั้นหลด
มีแต่มันก็บ่ได้เค็มเด้
มันแหละ
จักหนึ่ง
มาไปปิ้งแม่มาแล้ว
ไปปิ้งรถ
ไปปิ้งบอกกันนะไปปิ้งเบิดนะ
มันบ่มีไผ
ไปเอาไปปิ้งบ่นั่น
มี เฮาข้างอันเสื้อดำอยู่
แม่บ่
มันเสือดำนี่เนาะ
เธอเป็นอะไรเธอถึงไม่รู้จะทำ
เฮาล้มหน้าผาดพื้นมื้อเช้า
ก็เดี๋ยวว่าสับใจ
มันลมอยู่ห้องน้ำบอกให้ย่างกับบ่ย่างไปนอนตุ้มโฮมอยู่ตู้พอ
สมองกระทบกระเทือน
ย่างไหม
ไปนอนใส่ลมบ่
ขึ้นมาแต่ทุ่งแล้วก็นอนเลย
มาสิต่อย่างย่างเอาย่าง ว่าลมค่อยมันบ่แล้วมันบ่ค่อย
ใส่กับบัดนี้
จักมันลงส่ำใดมันบ่ฮู้เมื่อซ้ำว่าแฮงนี่แต่หัวตื่นบ่แล้วฮู้เมื่อมันหัวเข่ามันช้ำเบิด มันก็น่าสิแฮงเติบมั้ง
ภายในนั้นก็
เจ็บนะมาแบบแล้วเจ็บ
ผู้สาวเขาจะตายอยู่ในห้องน้ำ คนไทยนะเห็นมั้ย
มันวูบมาบาดเดียว
มันไปเข้าห้องน้ำจ้ะ
ห้องน้ำในห้องน้ำสะวอน ไผเชื่อสิย่างมาฮอดห้องน้ำเฮา
ขนาดไปลึกนะ
ขนาดบนปูกระเบื้อง
มันบ่ได้มือ
ก็ยังว่ามัน
โอ้บ่ปูกระเบื้องแห้งเต็กคันบ่ดูอันพัดพืช
วูบ
แต่มัน
มัน
บ่มันบ่ได้มื่น
ล้มมันบ่เป็นพละ
บ
คือเฮาเข้ามาเปิด่ไพ่แล้วเฮาบ่รู้สึกเลยว่ามันเกิดหยังขึ้นแต่มันได้ยินเสียงในหูว่ามันล้มกระทั่งน้ำขว่ำใส่หัวเฮา
ความหมายก็คือเป็นลม
เออก็คือมันเป็นลมมันวูบไปเลยมันบ่รู้สึกอิหยัง
เออแบบมันรู้ไปแล้วมันตั้งสติบ่ทันละ
แต่มันได้ยินเสียงในหู บัดเฮามื่นตามาแล้วน่ะเฮามันก็ยังอยู่ในพื้นอยู่เด้อ <laughs> หัวเฮาเปียกเบิด โทรศัพท์เฮาก็จุบน้ำอยู่
กูเป็นอะไรวะ
แล้วก็ลุกมามันก็ยังเซๆอยู่แล้วไปแล้วก็ย่างมาเที่ยง4 โมงเช้า
ใจมันก็เห็นบ่อ้าว
มาบอกอีแม่
กล่องเจ็ดกันเคยเห็น
ก็จำห่วงหมู
<laughs> ซ้ำทบเข้าเนี่ย
เห็นอ่างก็นะขยะคำโต
ชิมอนน่ะสิไป ไต่หนูซั่นบ่
แม่นกินข้าวเปียกญี่ปุ่นบ่
แม่นกินข้าวเปียกอยู่เที่ยงพุ่น
ได้หรือบ่
แล้วก็สิไปไต่หนูว่าซั่น
อืม
ตายละบัดนี้นะบ่มีไผลงตูบแล้วเนาะมื้อนี้
คืนได้แต่ตุผมจะสะจะสะจะลงตุมา
หนาวหนาวหนาว
หนาวก็จะพากันลงเพื่อน
เขาอยากเล่นให้ชมวิว
มึงจะเบิ่งลายมือบ่
ห้ามเอามาเบิ่งในนี่ติสามมื้อแลงเผาเอิ้นติก็สิย่าง
เปล่า
ว่าอย่างเงี้ยตอนเช้านอนตุบบ่ห่ม
ย่างเว้ยแต่บักชายมันยังได้ย่างป่ามันยังย่างอ่ะ
เจ้ากระขังค่ะ
นอนจนแจ้งผู้บ่บัดนี้
บอกหาทานแต่เต่าแต่เช้า
เจ้าให้เขานอนนอนเป็นจนแจ้ง
ไปหาหมอมาเขาไปนอนอยู่ตุ
จ้างบัตรหนึ่งห้ามนอนนำแน่ <laughs> ตื่นมาไผสิตกเตียงก่อนกันวะ
น้องและสิควงเต็งหนาเอื้อย นอนควงเลยเด้อ
จะนำสิว่ามันปวดบ่ได้แท้
มัดขาเตียง
ตื่นมาคอกายขากัน ขากายคอ
เราบ่อยากกะสิอิ่มนะ
ทางนั้นก็
สุกินมาผิดแดงเด้อ
อันสิอิ่มนะบ่ได้คิดว่าสิว่า สิบ่กินอีกแน่อันนี้นะ
ตายแล้ว
อามาลานะ
แต่กี้น่ะนั่งอยู่เทิง
เพราะมันยัดมาพริกแล้ว
ตูดลงตูดลง แซ่บบ่กินกับกะปิอันนี้ กินเอาแบบกินกับผักก็คือแซ่บมันก็คล้ายๆข้าวเปียกเนาะ
แม่มีกับผัก
ผักกะหล่ำแบบบริซอยเนาะ บริซอยผักกะหล่ำ
ผักอันนั้นเลย ผักบัวละพา
ผักเสริมผักหยังก็เป็นตาแซ่บเนาะ
บกห่อใบมันไปเลย
รสไผนี่
มาเด้อ
ฮะ
ลากมาแม่ร้อย
อยู่เทิงแล้ว มากินนี่กับตี้จะมือให้น้องย่อให้
เขาอย่างสุด
มาแม่กินมักกะโรนี
มาเอาคืน
เราเต้ออกมาหันบอกมือ
มาสดเด้อกันอยาก
มาเอาคำแท้
บอกเขาบอก
มาไหม มาชิมแซ่บ
เขามาเขาอันซ่าน
เออ ที่เราขึ้นไว้แล้ว
ๆบ่มี
ไก่
ไก่แล้วนะขึ้นอะดีอะโล
เอาอันยังอยู่บนทางหลัง
ไม่ไหว
กูบอกไปชื่อทางมันคือนะ
นั่งโลด
สำบายแล้ว
แต่ซื้อทางนั้นแล้วค่ะมันซีมาเตือนละลาย
เฮ้จ้าชิมเบิ่งดู
มันถอกบ่เว้ย
ซีเทื่อละหาสอบให้สิไปถอกเบิดเนาะ
หาที่ละเกือบบัตรละ10
ก็เอาเมื่อเมียมันลายนะอยู่เฮือนบ่อนบ่มีไก่นะ
มันก็สังเกตได้มันเลย
เกจำเกมมาแล้ว
ใช่นะทำให้เขากินมัน
ฮะไม่ใช่
การกินห่อสุก
อีแม่เฒ่าเรากินเค็มบ่
เมื่อเอาอันนั้นก็
คันเฮตาลีในกินเค็ม
อันยัง
แม่เฒ่าปิ้งมาให้เราตีห่อหนึ่งแม่
โอ้กะปิชุบก่อน
คันคอยให้กินนะคันคอยให้กินแล้วว่าคอยให้กิน
บัดชุมเพิ่นเฮ็ดเองนะเค็มอีแม่เฒ่าคือกันนะแซ่บ
อืม
คืนนี้จะออมหอย
เพิ่นตำมักถั่ว เพิ่นตำมักถั่วนะกะเค็มเค็ม
แล้วก็เมื่อไหวในอัน
กัน
หินะ
เราไปอยาก เขาก็อยากเป็นยาม
เราเลือกกิน
มื้อเช้านี่เฮ็ดหยังไปเก็บมัก
แม่ทอรี่กินยากกว่าอีแม่อีก
กินยากกินยากเราบ่ได้กินคือแม่ขาวรวยเลยแม่ถ้ารวยมียังเราก็กิน
คันพักนะเรากิน
ผักกระเบิดอะไร
ขนาดจะปลูกฟักมันเลยลวก
เรากินจะลวกผักมันเรากินเราบอกเคยกินขนาดมักถั่วเอาเมื่อนะ
ไปบักซองก็คือบ่ซื้อจ้ะ
เรายังหอยไว้ในอัน
เลยผักกาดช่องมันยังทงหนึ่งไปบ้านเนอะ
นะ
ครัวยากแท้ๆผักกาดส้ม
เหี่ยว
กูตั้งอันครัวประท่านได้ซองใบไปดอกมาแงะเองกู
เออนี่แล้วก็จัง
อ๋อทงขยานะขึ้นนะพี่
พอไปจากว่าน จังเอา จังเอายังใช่
จะไม่เป็นโสม
อยู่บ้านอุดมไซน่ะ
ซื้อนั่นเตือนละ10,000นะพี่
สะอ่อนแล้วค่ะแนวนี้
10,000 เออ
ขนาดมันก็ซื้อลงมาไว้ลวกครับ
ซื้อเที่ยวซื้อห้องกระลวกเบิดมื้อเช้านี่ให้พวกไปอัดเพื่อง
มันเถอะ
มื้อใดสิขึ้นไปอีกป้าสิฝากซื้อค่ะว่า10,000ได้3พุ่นเนาะแม่
มื้ออื่นค่อยจะขึ้น
เขาครัวนั่นไหนคือข้างเข้าก็งาม
โอ้ยสิเอาเงินให้กู
บัดเห็นห้องย่าน่ะเอาไปมาพุ่นก็บ่ได้มีได้ขี้ดินนะคะให้กันแหละอยู่
เขายังใช้จ้ะ
จักเขาใส่แบบใดแม่เฮาไปเห็นแล้วตอนไปเยียงหอยเยียงหยัง
บัดของเฮา บัดของเฮาก้นพุ่นใจบัดแห้งสิตายซับ
ไปเบิ่งแนวเดียวนี่นะผักสลัดแล้วนะก็ผักหอมผักบัวแล้วนะป๊อ
สองใบเลย
บัดของเจ้าต้องตังตัง
แล้วปลูกผักขายบ่
เราปลูกผัก
และส่งตลาดปากซ่องบ่
มือ
อ๋อ
ทำเดิน
เราปลูกตลอด
เออ
ยามพ้นยามนึงเราก็ปลูก
ยามพ้นเขาก็คูณเอา
ดีนะ
มาทั้งเจ้าเลยครัวจะได้เป็นแห่งจิตตาย
ป้าเข้าไปอัดเพื่องทางเดี๋ยวนี้นะ
มื้อนี้ว่าอยู่ในรูกับเขานะจารย์
ทางตัวเอง
มืออื่นเด้
มาได้สิมาอัด
ของตัวเองกับเบิดของเขาพู้นแหละ
เผาหาเงินก่อน
พี่น้องผู้ใดก็อยากเบิ่งธุรกิจเจแหละแต่ซ้อนยันนำไปบ่ถือจะเราไปอัดอยู่ไสก็บ่ฮู้ถ้าเบิ่งบัดเรามาอัดของเรา
บ่เห็นดอก
ได้ยินแต่ว่ามามื้อนี้นั่นอยู่ใส่ห้างนะดูนะดูแต่ข่อยก็ยังบ่ฮู้ว่าอยู่ในไส
ถามมา เดี๋ยวมันชิอึดอยู่เนาะ ไปเลย
บ่ว่าบ่ได้ไปช่วงเขาช่องมื้อ
อืม
เพื่อเช้า
ถ้าเบิ่งพี่น้องเดี๋ยวก็มาอ่านของเจ้าของละ
แม่นถ้าเบิ่งตอนเรามาอัดของเราก็แล้วกัน
ใส่ชิมอนพอนใส่สะของเพื่อน
อ๋อ
ยังของเบิ่งยกยื่น
พอดีแล้วเพื่องานจุ
คือบ่ย่างเบิ่งงัวแบบมันคืองัวเลยลูก
มันได้มื้อเช้านี่นะมันได้บางช่วยนี่แหละถ้าแม่นลงไปยามตุ้มนะก็เบิ่งนะก็คือสิได้กินได้อยู่ดอกเนาะมันนะ
ได้อยู่ อ้าวผูกนะใช่ชู
อยู่ก็
บัดละเพิ่นระบาว ที่มันจำห้องขี้ตกนี่มั้ง
เพิ่งเนี้ยมันใหม่อะนะเราได้อค่ะ
ม่วนบ่ได้เศร้าเกะ
ฮะอิหยัง
มันใหม่
ไผใหม่ปิ้ง
ปลาตัวลูกบุญวุ่น
เรายังมาหาติบข้าว
ปลาลูกบุญวุ่น
เพิ่น เพิ่นอยากกินข้าวฮ้อน
อันนี้เขาเอิ้นว่าเผาศพเด้อพี่น้อง
มาเขาก็ไปช่วยงาน
ห้อยทางนี้ก็เฮ็ดอันนี้แล้วก็บ่ได้หนึ่งเลย
เออ
ว่าแล้วแหละมันเหนียว
เขากินแล้ว
เสียงทางละเอิดเนี่ยนะ
โอเคทุกคนเนาะ
ยายมาบ่
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ป้ามาเด้อ สิได้ขออนุญาตลาเลยเด้อเนาะขอบใจเบิดสุขุสุคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สวรรค์เด้อพี่น้องเนาะ
รถน่ะคือบ่พี่
จังใดก็ฝาก
ไม่ได้ไฟจากสด
เป็นกำลังใจแล้วก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้เด้อจ้าเนาะเพื่อเฮ็ดคลิปต่อๆไปไปแล้วสบายด
สบายดีจ้า
สบายีดีจ้า กินต่อ
ตูดเขาเฮ้ย แงนมาได้คุยนะเฮ้ย